สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้กลับมาถึงคิวของสุดยอดรถซีดานจากค่ายโตโยต้าที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนที่สุดในปัตตภีนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Toyota Corolla Altis 1.8 S S Sport ไม่ 90,000 สำหรับใครที่มองหารถซีดานขนาดมาตรฐานนะฮะที่อยากได้ในเรื่องของความประหยัดแล้วก็ความอึดถึกทนของเครื่องยนต์ที่ทนไม้ทนมือไม่จุกจิกไม่วุ่นวายไม่เสียง่ายไม่ต้องไปดูแลประคบประงมอะไรเยอะนะฮะผมแนะนำคันนี้เลย 2018 Corolla Altis 1.8 S S Sport Option เรียกว่าเป็นตัวแพงสุดของซีรีส์ S Sport เลยนะซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะฮะเพราะว่ามีชุดแต่งรอบคันล้อแม็กที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับกับตัวนี้เลยนะฮะตัว S Sport Option ราคารถใหม่ป้ายแดง 979,000 บาท โมเดลผลิตปี 2018 ก็เรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะ อายุรถ 3 ปีกว่าๆ กับเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตร รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทซูมิโตโมแบงกิ้งคอร์ปอเรชั่นนะซึ่งเป็นบริษัทในเครือของธนาคารญี่ปุ่นอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งบริษัทนี้ดูแลรักษา maintenance รถเป็นอย่างดีเลยนะใครได้ไปนี่โชคดีมากๆเลยนะทุก 10,000 กิโลเมตรเช็คศูนย์โตโยต้าตลอดไม่มีหลุดไม่มีขาดอะไรถึงเดียวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรถึงเดียวถ่ายเขาถ่ายเพราะฉะนั้นประวัติ service นี้ครบถ้วนแน่นอนนะครับแต่ตอนที่เข้ามาก็ริ้วรอยทั้งคันนะฮะสะเก็ดหินอะไรก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเก็บสีมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วสดใสสวยงามแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอน เรามาดูกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนจะขึ้นโมเดลใหม่นะครับก็เป็น minor change นะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมยาวๆเท่ๆมาเลยนะครับไฟหน้าทั้งสองฝั่งนะฮะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามเรียบร้อยถือว่าใสๆมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ LED นะครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับพร้อมกับชุดแต่งเท่ๆในสไตล์ S Sport รอบคันเลยนะครับผิวพรรณเป็นสีดำมุกนะฮะออกแดดก็เปล่งปลั่งเป็นประกายเงางามวิบวับวิบวับนะครับเก็บสีมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ชนหนักนะฮะเคาะไปก็ยังบางๆใสๆใช้ได้นะครับผิวพรรณถือว่า ดีเลยนะครับที่สำคัญนะฮะภาษีเพิ่งจะต่อไปให้ท่านผู้ชมนะฮะหมดอีกทีครับพฤศจิกายนปีหน้าใช้ได้อีก1ปีเต็มๆสบายๆเลยมีฟิล์มลามิน่ามาให้จากเจ้าของเดิมขอบพระคุณมากนะครับกระจกเดิมของโตโยต้านะครับพร้อมกับฟิล์มรอบคันกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เท่ๆมือจับทั้งสองฝั่งนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีกาบโครเมียมคิ้วโครเมียมตกแต่งเท่ๆมี Smart Entry ที่ฝั่งคนขับข้างเดียวนะครับฟิล์มรอบคันมีมาให้จากเจ้าของเดิมยังใช้ได้กันศาสตร์มีมาให้ก็ยังใช้ได้ส่วนหลังคาไม่ได้ทำนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรนะไม่มีริ้วไม่มีรอยล้างให้อย่างเดียวนะครับผิวพรรณรอบคันตอนนี้เก็บสีมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเคาะไปยังบางๆใสๆนะครับผิวยังใช้ได้ล้อแม็กครับผมเป็นเนื้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นสเปคเดิมจากโรงงานมาในสไตล์ หน้าเงาร่องดำพร้อมกับดิสเบรก4ล้อเลยนะฮะตัวเนื้อแม็กนะครับหน้าซ้ายก็อาจจะมีเบียดฟุตบาทบ้างเบาๆนะครับแต่ถือว่าไม่เยอะก็เป็นธรรมชาติเนาะอีก 80% ยังดูดีอันนี้ขายตามสภาพนะครับส่วนยางเดิมก็ค่อนข้างเก่าผมจัดการเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยนะครับเป็นยางใหม่ป้ายแดงแกะกล่องจาก Maxxis Victa iPro นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 215 45R17 นะเป็นยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับมาที่ด้านหลังนะครับก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับล้อแม็กด้านหลังนะครับก็สวยงามใช้ได้มีเบียดฟุตบาทบ้างเล็กน้อยนะครับมีเบียดฟุตบาทบ้างเบาๆแต่อีก 80% ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับเปลี่ยนยางมาให้ใหม่เลยเป็นยางใหม่แกะกล่องปี 2021 จาก Maxxis กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้ได้อีก 4 ปีเนี่ยสบายๆเลยนะฮะโครงสร้างหลักกันต่อนะครับ เปิดมาแล้วนะครับหน้าซ้ายนะฮะ ก็หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับซอกในประตูก็เดิมๆนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ เสาหน้าซ้ายนะฮะเม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบนะครับสวยงามสติกเกอร์ครับเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรสติกเกอร์แผ่นเพลทรุ่นนี้จะอยู่ประตูฝั่งซ้ายนะฮะแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเกาอะไรนะฮะบ่งบอกเดือนและปีที่ผลิตนะครับตุลาคม 2018 โอ้โหเรียกว่าปลายปี 18 3 ปีเท่านั้นเองนะฮะอายุรถ 3 ปีนะครับเลขตัวเครื่องยนต์นะฮะใช้รหัส 2ZR เลขตัวถังจะเป็น MR053 นะครับลงท้ายด้วย649124 เครื่อง 1,800 ซีซีผลิตและประกอบที่ประเทศไทยครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะครับ ประตูหลังซ้ายกันบ้างนะฮะหลังคาครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่คร บรูกลมคมกริบนะครับด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับเป็นชุดแต่งของโรงงานในสไตล์ S Sport เลยนะไฟท้ายทั้งสองฝั่งก็เรียบร้อยสวยงามดีนะครับไม่มีตำหนิอะไรพอ minor change แล้วก็จะเพิ่มกาบโครเมียมยาวๆมาแบบเท่ๆเลยนะไฟท้ายสองฝั่งสวยงามมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นลายคาร์บอนเคฟลาอันนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยเปิดมาแล้วนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะดูโครงสร้างกันก่อนนะฮะสีดำอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าลูบไปนี่ก็เดิมๆนะไม่มีรอยพ่นไม่มีอะไรนะครับตะเข็บสวยงามซ้ายแบบนี้ขวาก็แบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามกระจกเดิมของโตโยต้าพร้อมกับฟิล์มและไล่ฝ้านะครับ มุดกันนิดหน่อยนะฮะ ด้านหลังก็เม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามพรมพื้นยังสวยงามนะครับไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ยุ่ยนะครับเปิดมาแล้ว ก็มีล้ออะไหล่โอ้เยี่ยมเลยล้ออะไหล่รุ่นนี้ให้เป็นล้อแม็ก คุ้มจริงๆนะฮะปกติล้อบางรุ่นก็จะเป็นล้อกระทะนะแต่อันนี้ให้ล้อแม็กมาเลยแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้ออะไรยังมีให้ครบนะครับผิวพรรณเดิมๆฮะเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนขวากับซ้ายหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามเครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สแนวซิลิโคนสวยงามนะไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสนงสนิมแต่อย่างใดนะครับหัวน็อตฝาโปร่งหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นมาต่อกันที่แถบขวา แถบขวาดูภาพรวมกันก่อนนะฮะก็เก็บสีมารอบคันเรียบร้อยก็คงไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับแต่เคาะไปยังบางๆใช้ได้นะครับยังถือว่ายังบางๆใสๆเลยมือจับฮะมี Smart Entry ที่ฝั่งคนขับฟิล์มแล้วก็กันขโมยของโรงงานให้กันศาสตร์มีให้จากเจ้าของเดิมล้อแม็กหลังขวาสวยหน่อยนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแรงๆก็ถือว่าสภาพสวยใช้ได้เอามีตรงนี้เบาๆนะครับแต่ว่าอีก 90% ถือว่าสวยแล้วก็ยางใหม่ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนี่นะฮะสัปดาห์ที่ 38 ปี 2021 ใช้ได้อีก 4 ปีสบายๆได้ดิสเบรก 4 ล้อด้วยนะครับหน้าขวานะครับล้อแม็กก็ถือว่าเดิมๆเลยอาจจะมีเบียดฟุตบาทบ้างเบาๆนะครับอีก 80% ก็ถือว่าสวยยางปี 21 ทั้ง 4 เส้นเลยเพราะฉะนั้นใช้ได้อีก 4 ปีสบายๆโครงสร้างกันต่อนะครับ หลังขวาฮะเปิดมาแล้ว เม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบอยู่ครบ ซอกในประตูเชิญดูกันได้เลย เดิมๆนะครับ4บานหน้าตาเหมือนกันเลย เสากลางกันบ้างนะฮะ น็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะครับน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าเสากลางเม็ดอาร์คสวยงาม หลังคา เม็ดอาร์ค อยู่ครบ เสาหน้าขวาเม็ดอาร์ค อยู่ครบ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 ซอกในประตูเดิมหมดหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร Dual VVTi นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่อึดที่สุดในโลกณปัจจุบันนะฮะเรียกว่าใช้งานกันทั้งวันทั้งคืนได้สบายๆนะครับเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับที่ไปแข่งที่นูเบอร์กริงนะฮะแข่ง 24 ชั่วโมงไม่หยุดพักฮะแล้วต้องบอกเลยฮะหลายคนนี่ดูถูกดูแคลนว่ามันเป็นรถสเปคแท็กซี่ใช่ถูกต้องมันไม่เถียงแต่ข้อดีของมันคือมันอึดถึกทนมากเรียกว่าตายยากสุดๆนะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาดูแลรถเนี่ยแล้วอยากจะใช้รถที่แบบไม่กวนใจไม่จุกจิกไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะคันนี้มาด้วยโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับนะตัวอักษรคมกริบรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดรูคมเบ้าโช้คสวยงาม marking ยังอยู่ครบนะ marking แต้มสีอยู่ครบแชสซีสวยงามนะครับฝั่งขวารูกลมคมกริบนะ รูกลมคมกริบหน้าขวานะครับจะตัวอักษร 3R คมคมคานหน้ารูกลมกลมคานหน้าเดิมหมดนะฮะรูกลมน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับคานหน้าเอกลักษณ์เลยจะมีตัวอักษรหมายเลข3คมคมที่คานหน้า แผงหม้อน้ำอะไรยังสวยนะครับ ยังสวยใสๆเลยรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะคานหน้ารูกลมคมกริบรูกลมคมกริบแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะฮะเมื่อสิงหาเพิ่งจะ4 เดือนเองก็ไปตามนี้ละกันอันนี้แบตเพิ่งเปลี่ยนมาฮะจากเจ้าของเดิมแบตแท้จากโตโยต้าด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาอ่ะไปตามนี้ซอกในก็เดิมหมดนะครับพวกนี้ก็เดิมหมดรูกลมคมกริบเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบซอกในเดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับฝาโปรงก็น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ ฝาโปรงด้านในก็เดิมหมดสติกเกอร์เรียบเนียนรูกลมคมกริบแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมรูกลมสติกเกอร์สวยงามรูกลมนะครับฝาโปรงแท้สลักคำว่าโตโยต้ารูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับเครื่องตัวนี้นะฮะรองรับเชื้อเพลิงได้ถึง E20 นะฮะเป็นเครื่อง 1.8 Dual VVTi 141 แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันต่อครับไป สเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับให้เบาะหนังแท้สีดำเบาะไฟฟ้า 8 ทิศทางมาให้ด้วยระบบความปลอดภัย Airbag 8 ใบพร้อมกับเบรก ABS ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ของผมหุ้มนะครับเป็นของโรงงานให้มาเลยนะครับเนื้อเดิมทุกชิ้นจากโรงงานทางเราฟอกให้อย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวพ่นเอาละกันนะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ที่เหลือถือว่ายังดูดีนะฮะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติเนาะเวลาขึ้นลงก็มีการเสียดสีกับตัวเสื้อตัวกางเกงของคนขับแต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวพ่นได้นะครับพวงมาลัยถือว่ายังสวยเลยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรโลโก้อะไรยังสวยวัสดุภายในอะไรก็ยังสวยแผงประตูก็ยังสวยนะครับวัสดุสีเทาเงินอะไรก็ยังสวยมาพร้อมกับฟิล์มลามิน่ารอบคันจากซูมิโตโมให้มาขอบพระคุณมากๆนะแผงประตูอะไรก็ยังสวยเลยนะครับ ด้านหลังไม่ค่อยมีใครนั่งนะฮะตามสไตล์รถบริษัทส่วนใหญ่ก็จะคนขับคนเดียวนะครับเป็นรถประจำตำแหน่งมีฟิล์มลามิน่าจากเจ้าของเดิมให้มาวัสดุภายในสวยๆใสๆเลยฮะด้านหลังนี่เนียนกริบเลยนะฮะดูแล้ว ใช้งานน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีใครนั่งเลยหัวหมอน3ตำแหน่งนะฮะรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX นะครับแต่ก็อาจจะไม่มีรูโยนของเหมือนแคมรี่นะฮะ ภายในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับเหมาะสำหรับขับทางไกลแผงประตูหน้าซ้ายฮะสวยงามนะครับตัวเนื้อเบาะฮะสวยงาม และที่ผมชอบมากๆคือมีรูชาร์จ USB มาให้2รูด้วยนะครับไม่ต้องแย่งกันชาร์จแล้วนะครับให้รูชาร์จมา2รูด้านหลังแยกไปเลยนะครับ แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยงามเรียบร้อยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมาพร้อมกับฟิล์มลามิน่าตัวเบาะหน้าซ้ายก็แทบจะไม่มีใครนั่งนะฮะ คันนี้นี่ดูลักษณะแล้วน่าจะขับคนเดียวเป็นหลักนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันเลยไปมา 1.8 S Sport Option นะฮะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับมาพร้อมกับกุญแจ Immobilizer นะครับแล้วก็กุญแจสำรองมีให้ครบสตาร์ทกันขึ้นมาแล้วนะครับเลขไมล์ปัจจุบันนะฮะ 90,000 กับ 700เปิดแอร์ก่อนร้อนเหลือเกินแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้7ระดับปรับอุณหภูมิได้แบบดิจิตอลปรับทิศทางได้แบบดิจิตอลนะครับมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังและระบบแอร์ออโต้โอ้มีให้ครบเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะฮะเป็นสีดำแบบ soft touch นิ่มๆนะฮะก็สวยงามเรียบเนียนแทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กถุงลมนิรภัย 8 ลูกแล้วก็เบรก ABS มีลำโพงเสียงแหลมหรือลำโพง tweeter ให้ที่คู่หน้าด้วยรอบคันจะเป็นฟิล์มลามิน่าของซูมิโตโมให้มาก็ยังสวยสภาพยังใช้ได้นะครับตัว พวงมาลัยนะฮะเอกลักษณ์ของรุ่น S Sport Option เลยก็คือจะมีแป้น Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์เนาะแล้วก็จะมี Multifunction 2ข้างเลยนะฮะแต่ไม่มี Cruise Control นะฮะจะมีเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ส่วนฝั่งนี้ก็จะไว้ดูข้อมูลต่างๆนะฮะบนหน้าปัดแล้วก็ตัวเบาะนะฮะก็จะได้เบาะไฟฟ้าและถ้าเป็น S Sport Option นะได้เบาะไฟฟ้า8ทิศทางแบบนี้เลยแล้วก็จะได้ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอ DVD ระบบสัมผัสของ Toyota ให้มาเลยนะครับเป็นระบบสัมผัสเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ต่อบลูทูธได้นะฮะ แล้วก็ มีกล้องมองหลังให้ในตัวด้วยนะครับนี่เป็นของสเปคเดิมจากโรงงานให้มานะครับ เล่น DVD ได้ด้วยนะครับ นะก็เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับตัวพวงมาลัยนะฮะก็เป็น power ถือว่ากำลังพอเหมาะพอดีมือเลยนะฮะไม่หนักไม่เบาจนเกินไปเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะครับกระจกไฟฟ้า4บานเลยนะครับที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วย central lock ใช้งานได้ตามปกติแล้วก็กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าพับข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับตัวช่องแอร์2ฝั่งนี่เท่มากๆเลยนะฮะเป็นทรงกลมนะครับแล้วก็วัสดุภายในของ S Sport Option ก็จะใช้สีดำนะฮะกับด้ายสีเทาให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับความรู้สึกเท่แล้วก็ดุเข้มมากๆด้านล่างมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้นะครับ1รูแล้วก็ USB AUX มีมาให้นะครับช่องวางของเล็กๆน้อยๆเกียร์เป็นเกียร์ CVT นะฮะ มี manual mode มาให้เช่นเดิมนะครับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ง่ายๆเลยแล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตด้วยเพิ่มอัตราเร่งสำหรับคนที่ต้องการความแรงขึ้นไปอีกขั้นนะฮะร่องวางแก้วน้ำให้2ร่องเท่ๆนะครับเบรกมือแบบมาตรฐานทั่วๆไปที่วางแขนที่เท้าแขนเลื่อนไม่ได้นะครับเป็นหนังสีดำก็ยังอยู่ในสภาพดีแต่เป็นเก๊ะ2ชั้นนะฮะเปิดมาแล้วด้านในก็จะโล่งๆไม่มีพอร์ตอะไรนะครับ ตัวเพดานกันบ้างนะฮะโอ้ยังไม่แกะพลาสติกเลยนะอันนี้ผู้ชายขับ1,000,000%นะฮะแล้วก็น่าจะขับคนเดียวด้วยนะฮะมีกระจกแต่งหน้านะครับกับไฟส่องสว่างมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เรียกว่าพลาสติกนี่ยังไม่แกะเลยแล้วก็ไฟเพดานมีให้ทั้งด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งดวงด้านหลังไม่มีนะฮะเพดานนะครับด้วยความเป็นรถบริษัทเขาก็จะห้ามเจิมห้ามตกแต่งห้ามแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ยังอยู่ในสภาพเนียนกริบเลยนะฮะแทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรสวยสะอาดเนียนตามากๆนะครับกระจกมองหลังแบบมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีปุ่ม traction control on off ตรงนี้อีกปุ่มหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าเก๊ะซ้ายมีอะไรมาให้บ้างนะครับสำเนารถกันก่อนนะครับคันนี้ปี 2018 แท้ๆเลยนะครับ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกจดทะเบียนพฤศจิกายนปี 2018 ภาษีพรบต่อให้แล้วสีดำเดิมจากโรงงานเลขตัวถัง MR 053 ลงท้ายด้วย 9124 เลขเครื่องยนต์ 2ZR นะฮะลงท้ายด้วย 5535 เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้า มือแรกซื้อเงินสดของบริษัทซูมิโตโมออโต้ลิสซิ่งนะฮะ เดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ ข้อดีของรถในเครือซูมิโตโมก็คือทุกหมื่นกิโลเมตรนะฮะ จะไล่เข้าศูนย์หมดเลยนะครับ หรือแม้ว่าถ้าจะวิ่งไม่ถึงหมื่นเนี่ยทุกๆ ปีก็โดนไล่เข้าศูนย์หมด ต้องเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะไม่มีขาดไม่มีหลุดเลยนะ ใครได้ไปโชคดีมากๆนะครับ แฟ้มคู่มือมีให้ครบนะฮะแล้วก็คู่มืออะไรก็ไม่รู้นะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ รถที่เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลเป็นหลักนะฮะ รับรองว่าตัวนี้เครื่อง 1.8 เนี่ยคุ้มมากๆนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เปลืองอย่างที่คิดนะฮะ เท่าที่เคย test ก็ประมาณ 14 โลลิตรได้ สบายๆ หรือจะใช้ในเมืองก็ถือว่ายังคล่องนะฮะ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยนะฮะ กับ 141 แรงม้านะครับ โอ้โห ก็ถือว่าพุ่งนะฮะ ถือว่าเครื่องนี่เหลือๆเลยฮะ เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลอยู่แล้ว ช่วงล่างนุ่มนวล แอร์เย็นสบาย เบรกดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ขับง่ายนะฮะ ค่อนข้างคล่องตัว มีกล้องมองหลังให้ในตัว พวงมาลัยก็ถือว่าเบานะฮะ สำหรับมือใหม่หัดขับก็ใช้ได้นะฮะ ก็ถือว่าพวงมาลัยไม่หนักเลยนะครับ แล้วช่วงล่างก็นุ่มนวลเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้ใหม่4เส้นด้วยนะครับ แล้วก็จุดขายของเขาเลยนะฮะในรุ่นนี้นะครับ ก็คืออะไหล่ที่ถูกถูกนะครับ ค่าดูแล maintenance ที่ถูกถูก แล้วก็เป็น รุ่นที่เรียกว่าหมูมากๆนะฮะสำหรับช่างซ่อมทั่วโลกเลยนะครับ เรียกว่าเจอรุ่นนี้นี่ยิ้มเลยนะขนมเลยนะครับ เรียกว่าช่างทุกคนคุ้นไม้คุ้นมือกันเป็นอย่างดี และที่สำคัญยอดขายทั่วโลกนะฮะอันดับหนึ่งตลอดกาลกับซีรีส์โคโรล่าตัวนี้เลยเดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไปรีวิวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ 2018 Corolla Altis 1.8 S S Sport Option โอ้โห เป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนที่สุดในปัตตภีนะฮะ โมเดลผลิตปี 2018 เพราะฉะนั้นเป็นโมเดลสุดท้ายแล้วนะฮะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะฮะ ซึ่งโมเดลนี้ใครหลายคนก็ยังรักยังชอบนะครับ แล้วก็ได้สีดำเท่ๆด้วยที่สำคัญเป็นตัว S Sport Option หรือตัวท็อปของ S Sport เลยนะ ที่มีชุดแต่งอันโดดเด่นเท่มากๆเลยอ่ะคันนี้นะฮะเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทซูมิโตโมนะฮะซึ่งเป็นบริษัทในเครือธนาคารญี่ปุ่นอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งบริษัทนี้เนี่ยบอกเลยนะฮะว่าดูแลรถนี่สุดยอดมากๆนะครับอะไรถึงดิวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรถึงดิวถ่ายเขาถ่ายทุก 10,000 กิโลเมตรเช็คศูนย์โตโยต้าตลอดไม่มีขาดนะครับไม่มีหลุดเลยนะเพราะฉะนั้นประวัติการ service เนี่ยครบถ้วนแน่นอนนะฮะอ่ะที่สำคัญรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคา ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 979,000 บาท โอ้เรียกว่าราคานี่ใกล้ๆแตะล้านแล้วนะฮะอ่ะโมเดลผลิตปี 2018 เพราะฉะนั้นอายุรถ 3 ปีกว่าๆกับเลขไมล์ 90,000 กิโลเมตรแท้ๆเช็คศูนย์ตลอดนะฮะอ่ะแต่เป็นรถประมูลนะอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อย ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านขายอยู่ 659,000 บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ใครที่ซื้อเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง 639,000 บาท 639,000 บาทนะฮะราคาเงินสดนะครับ แต่ถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะฮะ ขอยอดจัดขั้นต่ำ 300,000 บาทขึ้นไปนะครับ หรือถ้าใครเครดิตดีจะจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทก็ไม่ว่ากันนะยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ใครที่จัดไฟแนนซ์ลดได้เลย เหลือเพียง 599,000 บาท โอ้คุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะ 599,000 บาท เฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะ แล้วได้โมเดลปี 18 ตัวสุดท้ายด้วยได้สีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็อย่าช้านะฮะ ราคานี้ยังมีwarranty ให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยหารถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้นะครับ ที่ Line Official ของเรา ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.